สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับ ครับชุดนี้ก็เป็นของเลข ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ งวดวันที่ วันที่ยี่สิบแหละครับ งวดวันที่ยี่สิบแล้วครับเนาะวันจันทร์ครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางตัวเลขงามๆจากเลขเมืองนอกนะครับเด้อครับ เป็นเลขเมืองนอกครับ อันนี้เป็นชุดของเมืองนอกครับอีกผู้หนึ่งนะครับเด้อ บ่แม่นผู้เมืองเกาหลีครับ สำหรับเลขเมืองเกาหลีกับบางเทียบางที่มันก็จะได้ส่งมาให้เนาะครับเนาะครับ ครับเพิ่นมีโอกาสเพิ่นก็ได้ส่งมาแต่ว่า เลข จากเมืองนอกครับเป็นลาวพัฒนาจากเมืองนอกก็มาตลอดแหละครับ แต่ว่าก็มาตามเวลาเนาะครับเนาะเฮาขอไปยามใดเพิ่นก็จะเอามาให้ครับ อันนี้เป็นตัวเลขของเพิ่นครับ ชุดนี้ก็เป็นงวดวันที่สิบเจ็ดแล้วครับอยู่ข้างหน้าเนาะครับเนาะตอนนี้ครับ เป็นชุดของวันที่สิบเจ็ด พฤษภาแล้วครับ วันศุกร์ครับ เพิ่นลูดไปที่หกแล้วครับเพิ่นเด่นไปที่หกแล้วครับเนาะครับ สำหรับตัวรองของเพิ่นก็เป็นสามแล้วครับ ก็เลขที่ออกก็ แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับเป็น คล้ายๆกับเป๋าล่ะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น เพิ่นให้มาเด่นเด่นหกล่ะครับ เพิ่นจับคู่มาให้ก็มี หกเจ็ด หกสี่ สามหก หกหนึ่งครับ ชุดที่แล้วนี่ค่ะชนกันหลายสำนักเนาะครับเนาะใกล้ๆกันครับ ก็หกหนึ่งบ่แม่นหกเจ็ดล่ะครับบ่แม่นเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับเป็นหกซะครับ ก็มีหกห้าหกหกล่ะครับสำหรับเลขเป่าของเพิ่น ครับ ก็เลขสามตัวของเพิ่นก็ให้สี่หกห้า หกห้าห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หกครับอันนี้เป็นชุดของเมืองนอกครับก็หลุดเนาะครับเนาะครับ ครับครับเป็นเรื่องธรรมดาแหละครับเนาะสำหรับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาอันเป็นเลข สูตรเลขคำนวณครับ ครับ สัญญามเข้ากับเข้าเนาะครับเนาะสัญญามหลุดกับหลุดครับธรรมดาของตัวเลขแหละครับ ครับตัวเลขงามๆครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับเพิ่นก็ เฮ็ดเต็มที่แล้วครับ เพิ่นมาเต็มที่ของเพิ่นครับถือว่าเพิ่นให้เด่นหกมากก็ใกล้เคียงอยู่ครับ มันออกเจ็ดเนาะครับเนาะ ครับส่วนมากก็เป็นเจ็ดหลายครับ ครับสำหรับตัวเลขชุดนี้เพิ่นก็มา แนวทางเก่าล่ะครับ ของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็ถือว่าสูตรนี้ สำหรับสูตรนี้ของเพิ่นก็เดินดีแหละครับ ครับมาเบิ่งต่อเนาะครับเนาะครับไปต่อเลยเพิ่นว่า ครับบ่เป็นหยัง ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเพิ่น ฝากความมาครับ สำหรับตัวเลขครับคือสิทันอยู่นะครับเนาะครับ ครับเพิ่นอยากให้ซ่ากว่าหมู่ล่ะครับปกติของเพิ่น มันคนละเวลาเวลาเนาะครับเนาะ ทางเมืองนอกครับ เวลาหนึ่งทางเมืองไทยก็เวลาหนึ่งครับต่างประเทศ ครับเป็นลาวพัฒนาได้ครับเด้อครับ อย่าจำสับสนครับ สำหรับลาวพัฒนา ครับชุดนี้เพิ่นว่าจังๆล่ะครับชุดนี้ มาจังๆเลยครับ เป็นลาวพัฒนาครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับ ผู้ละบาทสองบาท พอได้ค่าข้าวต้มขนมเนาะครับเนาะครับให้ลูกไปโรงเรียนแน่ไปกันครับ ครับสำหรับตัวเลขของ เลขเมืองนอก ลูดไปที่ครับเพิ่นให้ลูด ลูดไปที่หกครับ หกเด้อครับเด้อครับสำหรับตัว หกของเพิ่นนี่ครับ ก็ตัวสามก็เป็นตัวร่องครับ ร่องสามเด้อครับเด้อครับ โอ้โมเมนครับเดี๋ยวครับ <laughs> ตัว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 ได้ครับเป็นเป็นเป็นร่องสองครับ ร่องสองเด้อครับเด้อครับ ร่องสองไว้ครับ ตัวร่องของเพิ่นครับ สำหรับเลขจับคู่ให้มาหกคู่ครับ ให้มาหกคู่ด้วยกันครับ จะมีหกครับเพิ่นนักหกครับ หก หกสอง หกสองหกหนึ่ง หกหนึ่งหกเจ็ด หกเจ็ด ก็เป็นหนึ่งหนึ่งแหละครับ หนึ่งหนึ่ง เลขเบิ้ลสองสองครับ เพิ่นบ่ได้จับหกหกมาให้เด้อครับเด้อครับเพิ่นจับเจ็ดเจ็ดจับเอาครับ เจ็ด เจ็ดสองเหรอครับ ครับเจ็ดสองครับมีหกคู่ครับ มีหกคู่ด้วยกันครับ สำหรับเลขสามตัวเพิ่นครับเพิ่นหนักไปทั้งสองเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นเด่นมาทั้งหกหมดแล้วครับหลาย อ่าเพิ่นเลขจับ เลขจับคู่สามตัว เลขจับคู่สามตัวฮะเพิ่นให้ไปที่ หนึ่ง สอง หนึ่งสองหกครับหนึ่งสองหก หนึ่งสองหกครับ สอง สอง เจ็ด สอง สองเจ็ดสอง เจ็ด สองครับ ครับอันนี้ มาทั้งสองหลายครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมตัวเด่นของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ เอาไป บ่พลาดแล้วครับอันนี้เป็นเลขเมืองนอกครับชุดเมืองนอก เมืองนอกครับ ของเพิ่นก็เห็นนำกันเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้มานี่เป็นงวดที่สี่แล้วครับ งวดนี้เป็นงวดที่สี่ครับ หลุดหนึ่งครับหลุดหนึ่ง หลุดหนึ่งเข้าสามแล้วครับ เข้าสองงวดครับเป็นกลมไปที่ หก ตัวเด่นของเพิ่นนะครับเด้อนี่ครับเด่น สำหรับตัวรองของเพิ่นครับ รองสอง หกสองนะครับตัวกลุ่มของเพิ่นนะครับเนาะครับหกสองครับ หกสอง แล้วก็ เน้นหนักกับสองสองแหละครับเอาสองสองนะครับเด้อครับ สำหรับตัวกลุ่มสามตัว สองเจ็ดสอง ตัวกลมก็เป็นสองสองเจ็ดแหละครับ ครับนี่แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อสำหรับตัวเลขเมืองนอกครับ งวดวันที่ยี่สิบแหละครับ วันที่ยี่สิบแล้วครับเนาะครับเอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวยครับ ครับ สำหรับผู้มักนะครับเด้อครับ ผู้คัดกับพานครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับการพนันก็มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อครับ พิจารณาเบิ่งครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้ออันนี้ครับ ทาง ตัวเลขงามๆจากช่องเชียงยาพาเลาะครับฝากกดติดตามไว้นำครับเพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขเนาะครับเนาะครับ บ่ว่าไทยว่าลาวครับ ครับสำหรับตัวเลขงามๆล่ะครับเอามาตอนเนาะครับเนาะครับ ให้ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับ สุขโชคมันๆลำลำรวยๆครับ สองทุ่มครึ่งเจอกันครับ มีเฮเนาะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นว่าครับ ครับเอาไปโชคไปหมานเด้อครับเด้อครับก็คือสิทันอยู่เนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขเมืองนอกครับ อยากมาซาแหน่จังน้อยครับ ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ